สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวริศเจริญกิจสิทธิ์นะครับ อยู่ช่อง จี วาย สองห้าห้าเจ็ด นะครับ อันนี้นะครับเรามามาเราจะมาให้ดูของที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ เฮ้ยหาไม่เจอ ขออนุญาตไปหาแป๊บซึ่งเราก็เจอกันแล้วนะครับ อุปกรณ์ หิน กาวร้อน และวงแหวน สุแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับแต่เราคัดเลือกกันมาแล้วครับ นี่นะครับ อุ้ย ได้วิธีทำเลยนะครับจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ขั้นแรก ให้ดึงวงแหวนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปดึงก่อนนะครับเพราะมันดึงยาก พอเราดึงเสร็จแล้วเราจะเป็นแบบนี้นะ อุ๊ยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาวัดนิ้วกันเลยครับเราใส่ได้นิ้วไหน ถ้าไม่เจ็บนะครับ นิ้วนี้ครับ จริงๆจะให้คนที่เราชอบกันนะครับ ขั้นแรก เอาหินมาแล้วก็วางให้กึ่งกลาง แล้วก็ขูดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยนะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วเราก็ ขูดตรงรูๆเนี่ย เดี๋ยวขอตัวไปขูดกันนะครับ เสร็จแล้วครับ ลืมบอกไปอันนึงหาอะไรมาเช็ดก็ได้นะครับ เช็ดให้มันหมดรอยดำนะครับ อุ้ย ขอโทษนะครับเมื่อกี้เผลอพูดแล้วครับ นี่นะครับ และ เราจะมาเริ่มการติดกันเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หยดหยดกาวร้อนไปตรงที่เราขูดนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ติดเลยนะครับ นี่นะครับก็จะกลายแบบนี้ แล้วเราก็หาอะไรมาเกลี่ยๆก็ได้นะครับเนี่ย เกลี่ยๆหน่อยๆนะครับ เรามาดูอันเสร็จกันเลยนะครับ ตอนเสร็จก็จะเป็นแบบนี้กันนะครับ นี่นะครับ ใส่ได้ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วขอให้กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามอะไรกันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มานะครับ